นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงศาลรัฐธรรมนูญให้กกต.ส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมกรณียุบพรรคก้าวไกลว่ากกต.ได้ส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาส่วนจะเป็นพยานบุคคลหรือไม่นายแสวงกล่าวว่าคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเพียงพอแล้วกกต.จึงได้ส่งเอกสารเพิ่มบางอย่างที่เป็นข้อกฎหมายส่วนที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาให้ความเห็นว่ากกต.ตีความเป็นศรีธนญชัยนั้นนายแสวงไม่ขอแสดงความคิดเห็นขอให้รอฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คู่กรณีออกมาแสดงความเห็นว่ากกต.ไม่มีอำนาจหรือลุแก่อำนาจทำให้ขาดความเชื่อมั่นต่อกกต.นายแสวงกล่าวว่าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรทำผิดทำเกินทำน้อยคงไม่ได้ทุกเรื่องมีการกระทำมีข้อเท็จจริงคนที่ได้รับผลดีผลร้ายสิ่งนี้เกิดจากกฎหมายกำหนดไว้ก่อนว่าลักษณะเช่นไรที่เป็นความผิดเมื่อมีข้อเท็จจริงกกต.ก็ดำเนินการไปตามข้อเท็จจริงท่านไม่ได้รับผลร้ายหรือผลดีจากการตัดสินของกกต.ท่านได้รับผลร้ายจากข้อเท็จจริงที่ท่านทำ
พูดอยู่เสมอว่าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร เราทำ ผิด กฎหมายคงทำผิดทำเกินทำน้อย คงไม่ได้ ทุกเรื่องมี การกระทำมีข้อเท็จจริง ทุกเรื่องมีข้อเท็จจริง คนที่ได้รับผลดีหรือผลร้าย สิ่งเกิดจากกฎหมายกำหนดไว้ก่อนว่า ลักษณะแบบไหนเป็นความผิด เมื่อมีข้อเท็จจริงกกต.ก็ทำไปตามข้อเท็จจริง ท่านไม่ได้รับผลร้ายหรือผลดีจากการตัดสินกกต.ท่านได้รับผลร้ายจาก กฎหมายกับข้อเท็จจริงที่ท่านทำครับ